สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC นานานักตกปลาทุกท่านครับ
บรรยากาศรอบเช้ากับ การตั้งแคมปิ้งครับพี่น้อง
วันนี้บ่าวแจ็คสิพาเบิ่งครับวันนี้การวัด
นะครับ
ปลาของทีมงานนะครับ โดยเฉพาะน้าพงนะครับนี่
วันนี้เราตั้งแคมป์นะครับ
ก็เป็นการตั้งแคมป์ครับเมื่อคืนนอนค้างนี่ครับเมื่อคืนแต่ว่าบ่าวแจ็คบ่นอนครับบ่าวแจ็คเพิ่งมาตอนเช้านะครับ
ทีมงานครับผม
นี่เขาก็ค้างกันอยู่นี่เมื่อคืนพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะมาชมผลงานกันครับโอ้วันนี้บอกตรงๆนะครับวันนี้วัดจนเมื่อยมือครับพี่น้อง วันนี้หมานครับหมานแน่ครับพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่าย ศูนย์รวมทั้งหมดให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันครับ
เริ่มผสมเนี่ย
ว่านานาวันนี้เขาจะวัดกันขนาดไหนติดตามนะครับ
ยินดีต้อนรับนานาทุกท่านนะครับผม
นะฮะ นี่ครับผมบ่าวแจ็คตอนนี้ก็นั่งแล้วก่อนครับเพราะว่าแดดร้อนตอนเช้านะฮะ8
นะครับ 8 นาฬิกาครับ เหมือนเดิมครับ
นะครับ นี่ก็ทีมงานอีกท่านหนึ่งครับเซียนนะครับ
หาวต่อไป นะครับ
หรือว่าหัวหน้าเผ่าของเราพูดครับ น้าพงกับน้าตุ๊กก็ลงไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาดูสองท่านนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงครับวันนี้
ครับบรรยากาศแคมปิ้งพี่น้องนะครับ
บอกตรงครับว่าหมานครับพี่น้องหมานคักหมานแน่ครับเมื่อนี้ครับผม
ยินดีต้อนรับนานาทุกท่านนะครับ
ที่ว่า เต็มที่เลยครับเดี๋ยวมาติดตามดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
เที่ยวพักผ่อนกันได้
ดูครับบรรยากาศรอบเขื่อนนะครับ แล้วก็โดยมานะครับบ่าวเช้าเลยนะครับนี่เป็นปลานิลครับพี่น้องปลานิลตัวสวยๆนะครับนี่
นะครับพี่น้อง เช้านี้ครับตัวแรกของเรามาแล้วนะครับ ปลาดินครับปลาดินโอ้ยใส่นี่กำลังพี่น้องนี่กำลัง
เป็นไดพี่น้องเป็นได
นี่นะครับพอไฟนะครับ
แต่ว่าบ่ได้ถ่ายต
หมานครับพี่น้องหมานครับผม
อนวัดนะครับ จับกล้องประท่านพี่น้อง นะตามมาด้วยครับน้าบอยของเรานะครับ
มาแล้วครับพี่น้อง
แต้ม2นะฮะ
ดูตัวครับดูตัวครับผมดูตัวดูตัวดูตัว
ตามมาแล้วแต้ม 2 เป็นปลาอะไรดูครับตัวนี้บอกเลยว่ามันใหญ่มากนะครับผมนี
ครับผมครับ เซียนปลากระมังของแท้ครับ
่
นี่นะครับนี่นะครับเซียนปลากระมังของแท้ครับผมพี่น้อง
รุ่นใดเบิ้งพี่น้องอุ้ยบักเกิงรู้เลยครับปลากระมังตัวนี้ครับผม
ไข่เต็มท้องใช่ไหม
คุณนะครับ
ไข่เต็มท้องแน่นอนโดยน้าบอยของเราครับ
ชัดเจนครับแก้ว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 
แล้วตอนนี้ก็มีเรือของทางราชการนะครับ ราชการเพิ่นเอาเรือมาตรวจสอบนะครับดูริมเขื่อน ที่บ่าวแจ็คตกปลาอยู่นะครับเนาะนี่ครับโอ้ยคือมาไก่แต่น้องหัวหน้า มาไก่ บาตกปลาแต่น้องมาถือว่าพันสายเอ็นสบหัวหน้าเอ้ยนั่นครับ เพิ่นกับพากันขี่เรือตรวจรอบเขื่อนครับมาแล้วครับเดี๋ยวจะพาดูชมกันต่อครับ ดอกแรกนี่แน่หนึ่งวัดมาแล้วนะครับ โดยน้าพงของเรานะครับปุ่น น้าตุ๊ก แฟนน้าพงก็ยืนคำแอวล็อกจอกโอ้ยบ่อยากเบิ่งเด้หันหลังให้รวดเอารวดเจ้าเอารวดเอารวดเพิ่นว่านี่ครับ มานะครับน้าพงของเราครับแต้มแรกหมุนลุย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 มาเลยพี่น้องปลาหยังน้อเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปลาอะไรครับจะสมคำล่ำลือหรือไม่ครับ ทีมงานเซียนปลากระมังของเรา บอกตรงครับมันนี่ปลามังล้วนๆครับพี่น้อง น้าพงมาแล้วครับนี่ครับพี่น้อง เป็นจังไดสวยๆงามๆครับพี่น้องโอ้ยปุ่นนะโอ้ยเพิ่นยืนตากแดดเรียบๆไปสองแรกนะครับเอาวิ่งอีกแล้ววิ่งแล้วน้าพงวิ่งอีกแล้ว วิ่ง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 ไปแล้ว1 2 3 2 1เอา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 ดีป่ะ เฮ้ยเบิ่งกันนะกินว่าตึงเข้าให้ครับนี่เป็นไงจอบอยู่ตั้งนาน โอ้มื้อนี้เพิ่นแล่นเบิดมือครับมื้อนี้โอ้ของแท้ดีหัวหน้า หมุนรวยรวยรวยไม่เอาหมุนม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 าดูสิ หมุนมาหมุนมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นใช้เหยื่อปลากระมังครับวันนี้ก็ได้ปลากระมังทั้งวันจริงๆนะ หมุนมาครับหมุนมาเลื่อนๆๆๆๆๆใส่ละตัวปลาพ่อใหญ่ โชว์แน่นี่เป็นจังใด เอาอีกแล้วครับพี่น้องโอ้ยตะพงซัดอีกแล้วครับผมปืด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 ขึ้นมาเอาหมุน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 
ได้แล้วไปต่อกันอีก คลิปนี้ก็ที่ไปเฮ็ดภาพแบบจังหวะ
เป็นไดหัวหน้าเป็นไดให้มาโชว์แน่โอ้ยเสียงหมาหน่อยห้อง
เดี๋ยวจะเบิ่งจังหวะซับกันครับ
เอา
โชะเข้าให้
หมุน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 ขึ้นมาเบิ่งเป็นได
อันนี้ก็โชะเข้าให้
โชว์ผลงานหน่อยครับน้า นะครับโชว์ผลงานหน่อยเอาอยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่เอาอยู่บ่อยู่เอาเบิ่งกันนะ ไหนดูสิดูตัวหน่อยครับ
เรือมาพี่ละบัดใกล้เขามาใกล้แล้ว
ไหนตัวอยู่ไหนอ่ะ
นั่นเด้
ไหนครับตัวโชว์ขึ้นมาหน่อย
มาพี่แล้วมาพี่แล้ว
ยกขึ้นมาดูครับก็เป็นปลากระมังเหมือนเดิมดอกที่เข้ามาครับตึ้งโอ้โดยนับบอยของเรา นี่ครับผมเป็นไดครับ ผู้ผลิตเหยื่อของเรานะครับ นี่นะครับผู้เฮ็ดเหยื่อของเราครับสนใจทักมาถามครับว่าเป็นเหยื่อกระมังแท้บ่แท้ครับมีทุกเหยื่อครับมีทุกปลานะฮะ หมุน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 แบบใดหัวหน้าแบบใดเบิ่งดีๆกันนะหัวหน้าแป้วหลุดเอาดาวพงเอาอีกแล้วครับโดยกันนี้มาคู่เลยกันนี่ครับ เอาละครับตอนนี้ อ้าวผู้ตีก็ตีไปโอ้ยหัวหน้าเผ่าตีไปครับ
เอา ดึงเกี่ยวกันดีกว่า
หน้าพงมุดขึ้นมาแล้วไหนดูซิ
<laughs> มันหนึ่งตีมันหนึ่งเอาพันคอกันดีกว่า <laughs> พันคอ
เอาเกี่ยวกันอยู่บัดนี้เอาเกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวา เอาโอ้ยนี่เป็นไหนมากำลังเหมือนเดิมครับเอาพันกันแล้วหัว มาดูช็อตต่อไปครับตีวัดอีกแล้วครับโอ้ยโดยน้าพงของเราวัดอีกแล้ววัดอีกแล้ว หมุนหมุนเป็นไหนเอาหัวหน้าเอาฮักรวดเจ้า วันนี้มอบหมายให้ น้าพงครับคนเดียวเลยเอา วิ่งซ้ายวิ่งขวาคนเดียวเลยเอาเป็นไหนเป็นไหน เป็นไหนเบิ่งกันนะเอาแต่คือบ่หัวหน้าแววหลุดครับผมเอาดอกต่อไปตึ้งนี่นี่นี่เป็นไหนคันโกงเลยบ้านี่ คันโกงเลยคันโกงหมุน หมุนขึ้นมาครับหมุนขึ้นมามันเป็นยังไงเป็นยังไงเอาหมุนขึ้นมา เป็นไหนเป็นไหนเป็นไหนหมุนมาบ่เป็นไหน ตึ๊บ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 คือบ่น้องหัวหน้าคือบ่น้อ คือบ่น้องหัวหน้าใส่ละตัวปลา ขอดูตัวปลาหน่อยครับดูตัวปลาหน่อย เบิ่ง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 ปิ้วปิ้วปิ้วเอา อีกคันหนึ่งเพื่อจะกินพี่น้องโอ้ยเอา ได้มันเอาวางไปก่อนแต้มต่อไปวัดต่อเลยตีเป็นไดครับเป็นไดยางเลยว่าแต่เนี่ยตัวหนึ่งบนปวดตัวสองขึ้นนี่แล้วครับพี่น้อง โอ้คักคักพี่น้องมานี่โอ้เป็นไดเนาะฝนกระติตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเอา ใส่ละเอาปวดก็ปวดไปข่อยกติวัดต่อเอาเพิ่นว่า นี่ครับโอ้นักตุ๊กวิ่งต่อครับเอาอันนี้เอาทิมปลาทิมปลาแล้ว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 เอาปั๊บ นี่เป็นไดเป็นไดโอ้ยคักเป็นคักครับพี่น้องเอ้ยบอกเลยว่ามื้อนี้มัดกันจนเมื่อยครับมื้อนี้ โอ้เพิ่นหัวหน้าเอาขาไกล ขึ้นหางสบายครับผมหัวหน้าเผ่า นี่ครับเป็นไดหน้าตุกของเขาครับแฟนของน้าพงกับวัดต่อกันเลยครับโอ้มื้อนี้ นี่ครับใส่สวยใส่สวยครับพี่น้อง มาชมช็อตต่อไปเลยครับผม เอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอา3 2 1ปึ้งนี่เป็นได สุดยอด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 นะฮะ หมุนขึ้นมาหัวหน้าหมุนขึ้นมาตึ๊ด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 ตะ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 โตตะโตโตไปแล้วหัวหน้าเผ่ายันหัวหน้าเผ่าข่อย หัวหน้าเผ่าเขายืนขับเอาเบิ่งเนาะเอาตะโตตะโตไปยังเนาะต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 ะแปว วืดจ้า วืดไม่วืดโอ้ยไม่วืดเอาเหมือนเดิมขึ้นครับโชว์ตัวขึ้นมามันบอกหัวหน้าเผ่า
ก็ที่วัดได้ต้องทกแขนเสือบ่ไม่ได้
ที่ยืนขับเอวคือเอาหัวหน้าเผ่าพร้อมนะครับ
เออ
บาดนี้มาดูหัวหน้าเผ่าครับหัวหน้าเผ่าเขาเอา
ไปหัวใส่บุปลากัน
ก่อนจะวัดปลาก็ต้องทำการแสดงก่อนครับก้มหน้าก้มตาออกกำลังกายก่อน1 3 4 5 6
เออเอากลาง
เออ
1 2 3 4 5 6เอ้า
ขำๆครับ
เตรียมหรือยังยังเอาไม่เอาพร้อมพร้อมเอากินไม่กินอึ๊บอึ๊บโอ้ยเดี๋ยวก่อนไหว้ครูก่อนไหว้ครูก่อนไหว้ครูสวยๆก่อนเอายังเอาจังเอาเอาเอาปึ้งแก้วมาขึ้นไปแล้วโอ้ยนี่เป็นไงเป็นไง
ๆเยอะคือแท้เออ
อุ้ย อุ้ยปลาใหญ่ เยอะเข้าไป ครับครับ เอา
นี่เราก่อนมาถือสวิงเรียน
เป็นไงเนาะได้มาเนาะ ใส่ละตัวปลาพี่น้องแป้วพี่น้องหายไปแล้ว
วันวาละตัว
ครับผมตอนนี้เฮาก็หมดเวลาแล้วนะครับพักเที่ยงมากินข้าวครับมื้อนี้แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง ลวกผักไข่ต้มพี่น้องโอ้ยกับข้าวหลายอย่างครับทีมงานของบ่าวแจ็คประตวงครับประมาณนี้ครับพี่น้องโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ